นั่งขัดสมาธิ
เหมือนไปรับขันมา
ไปรับขัน
รับขัน
นั่งลงดีๆ
กุมารทองด้วย
นั่งลงดี
ไม่ไปเหมือนรับขันแล้วก็มีคนเอาขันไปทิ้งอ่ะ มันทำตกแล้วก็ขัน เอาไป
เขาก็เลยมีอาการแปลกๆ
อายุเท่าไหร่
32
นั่งขัดสมาธิมานี่
นั่งขัดสมาธิค่ะ
ทำไมครับ
ขัดสมาธิเลยบิ๊กนั่งขัดสมาธิลูก
เทพธิดาเขานั่งกันอย่างนี้ยังไงเล่า
โอ้นั่งขัดสมาธิมึงได้ธิดาแน่มึง พนมมือหลับตา มานี่ให้อีกนิดนึง หลับตา เวสะหุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลอนายันโตอนายันโตเวสะหุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะสักขะทาวุธัง
ระวัง
สักขะทาวุธังเวสวรรณวุธังเวสวรรณไปสักเอาไม้มาไม้สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังไอ้สักขะทาวุธัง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 เวสวรรณวุธังเวสวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงจะออกไม่ออกสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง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 เวสวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังลองให้นรกมันได้ยินดิลองให้มันได้ยินดัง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 อีกดัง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 อีก ดังดังดังอีกมึง ไป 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 ลุกไป ไป ไอสัตว์กระจอก ไป ทำไม เก่งไหมเหรอสักขะทาวุธังสักขะทา ไป ไป ออกไม่ออก เอ้ย เลย เฮ้ย ไปให้หมดอีเหอ อีเวน กลับสำนักส่งไปนู่นอีเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไป ไปละออกไปให้หมด ไปให้หมดหลุดไปหมดไป ไป โอ้ยยังหรอกเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยขาคนเดียว เฮ้ย เฮ้ยยังไม่พอเลยสักขะทอวุธพออย่างเงี้ยสักขะทอวุธทัง สักขะทอวุธทัง กูอะไรมึง ไปเลย ดูนะแตะเบาๆนะแม่ดูนะแตะเบาๆนะ ผมไม่ได้ทำแรงนะ อย่ากินยาตายเหี้ยอะไร แดกตีนไหม เฮ้ย ออกไปให้หมด
ออกแล้ว
ออกไป ออกแล้วออกไป
เหลือแต่บุ๊กครับเหลือแต่บุ๊กปล่อย
เหลือแต่อะไร
บุ๊กบุ๊ก
ปุ๊กขี้อะไรวะ
บุ๊ก
น้องชายเขาชื่อบุ๊ก
น้องชายน้องชาย
อ๋อเขามีน้องชายที่หลุดไปเหรอ
น้องชายเขาโตแล้วค่ะ
น้องชายชื่อบุ๊ก
เนี่ยมันไปนี่มาจากร้อยเอ็ดนู่นน่ะน้อง
กู มาดูนี่
ปุ๊กคือใคร
พี่สาวกูเอง
ปุ๊กคือกุมาร
มันกินยา
บุ๊ก
คือน้อง
ทอง
บุ๊กลูก
ของคนเนี้ย
ลูกผมแหละเป็นน้องสาวเป็นน้องชายของนี่เป็นพี่สาว
เป็นคนหรือเป็นผี
เป็น
ผม
กูยังเป็นมึง
คนจ้ะ
แล้วปุ๊กคือยังไง
อยู่กูขอ
คือยังไงผมงงเว้ย
เป็นน้องเป็นลูกชาย
บุ๊กคือน้องชายเขาอะค่ะเขามีเนี่ยค่ะเขามีลูกสองคนเนี่ยลูกสาวคนลูกชายคน
เป็นน้องชาย เขาจะเพ้อหาอย่างนี้แหละ
หาปุ๊ก
ให้มันมาดูแลกู
ชื่อบุ๊กบุ๊ก
โอ๊ยเจ็บ
บุ๊กกันนะ
โอ๊ยมึงก็เจ็บกูก็เจ็บ
ฮะ
อืม
กูไม่เจ็บ
กูเจ็บกูขอโทษไว้ชีวิตพี่สาวกูเถอะกูจะไม่ทำมันอีกแล้ว
อืม
น้องชายเขาตายยัง
ไม่ตายไม่ตายก็ยังอยู่
ไม่ตายค่ะ
แล้วมายังไงวะไม
ปกติ
กูไม่อยากให้พี่สาวกูตายทรมาน
่มีใคร
กูเจ็
ไปรับขันอะไรมา
บ กูเจ็บโอ้เจ็บกูอย่าบอก
ไม่รู้เขาไปกับน้าเขาอ่ะไป
เอา
อย่า
ที่
ขามาดิยกขาข้างนึง
บอก
ยโส
สาวเขาพาไป
ยกมา
ทำกู
ที่ยโส
รับของแล้ว
จากคนดีๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเด็กดีๆอ่ะแล้วเป็นแบบ
เด็กดีเลย
ก็ หลังมีอาการ เริ่มมีอาการไง
ขี้เกียจตีแล้ว ไม่รู้ละกูไม่รู้มึงหรอกบุ๊กเบิกเฮียอะไร ไปซะไอ้เฮียมึงมาจากไหนมึงก็ไปทางนั้น เดี๋ยวแม่เขาจะหาว่าเฮ้ยกูรุนแรงกับลูกเขาแค่นี้พอเนาะตีพอไป หน้าตาก็ดีนะไอ้เฮียแต่แบบ ไปเลย ถ้าไม่ออกมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ เหงาไอ้เหี้ย มึงจะเอากูอยู่ศรีธัญญาด้วยไหมเหรอเดี๋ยวกูจะไปกับมึงนี่ไง ค่อยๆจี้ออกไป แม่เดี๋ยวกูกับแม่เขารับไม่ได้ลูกเขานี่โดนตีแต่เบาๆไม่ได้ตีแรงหรอกมันใช้มีดเล่มนี้ตีเองธรรมดานี่ก็ไม่ได้คมเลยนะ เกี่ยวออกเฉยๆ ไง
หาย
หายจริงเหรอ
มีหลอกด้วยแน่นอนเลย
กูจะหลอกมึงทำเหี้ยอะไรกูหาย
อันนี้
ไปข้างนู้น
เมื่อย เมื่อยอ้าว
เดี๋ยวไปข้าง
ตะคริวกิน
เดี๋ยวเราคงเอาจี้ขาแม่ดูนะมันเจ็บหรือเปล่านะบางทีแม่ไม่รู้เห็นลูกร้องนึกว่าทรมานมันปวดมากเดี๋ยวไปจี้ให้ดู รู้ ให้รักษาไหม ให้บอกแค่นั้นนะ
ไม่ที่เขาบอกว่าน้องเขาอีกคน น้องโดนด้วยเปล่า
ไม่รู้เว้ย แต่ผมเอาออกให้นะผมดูเฉยๆเอาให้เข็ดก่อนน่ะ
แค่ใช้ชีวิต
ครั้งแรกสไตล์ผมก็คือเอาให้เข็ด
เดี๋ยวพวกกลับมาดูแลพี่บิ๊กเองครับพวกขอโท
ครั้งที่สอง จะปุ๊กจะเปิ๊กหาอะไรมึงไอ้เหี้ยมึงไปมาจากไหนแค่นั้นแหละมึง
ษ ขอโทษ
เอาอีกข้างนี้
ขอโทษครับ
ยกข้างนี้มา มึงเป็นผีมาจากไหนมึงมาจากสำนักไหน มึงบอกกูมา มึงอย่าตอแหลมึงอย่าหลอก มึงมาจากไหนไอ้ผี
คุณเป็นผีคุณเป็นผี
มึงมาจากไหนบอกกูมาก่อน
รักษาโรงพยาบาลก็โผล่มา
อะไรวะ
โอ้ พี่
ไม่รู้อ่ะมึงอย่ามายุ่ง แค่นั้นเมื่อก่อนกูไม่รู้ตอนนี้มาเจอกูแล้ว
เจ็ บ กูเจ็บมึงเจ็บไหมเพื่อน กูเจ็บมึงเจ็บไหมเพื่อน
กูไม่เจ็บ มึงก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ย
พี่บิ๊กยังอยู่ในนี้
ไป
พี่ กูเจ็บ
เขาทำงานอะไรเมื่อก่อน
ไม่ได้ทำเขาไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศบ่อยเหรอ
เนี่ยกำลังจะทำเรื่องไปต่างประเทศแล้วก็มาเกิดแบบนี้ก่อน คือทำเรื่องแต่งงานกับ
จะแต่งงานแล้วด้วย
ต่างชาติได้
แต่งงานกันเลยนะ
ก็ที่ชาวเยอรมัน
อ๋อ
เขาให้มาทำเรื่องไป
มาเป็นแบบนี้ปั๊บแต่งไม่ได้เลย
ตอนเนี้ย แล้วก็เกิดแบบนี้ก่อน
ใครทำวะเขามีแฟนคนไทยไหม
ไม่รู้ไปโดนอะไร
เคยมีอยู่
เคยไม่รู้ไปแค้นแล้วด้วยไอ้เหี้ย
แล้วก็เขาไปอยู่กับน้าเขาที่ร้อยเอ็ดแล้วก็เหมือนไปรับขันอะไรกันมาคนละขันเงี้ย
เดี๋ยวก่อน บางทีมันเป็นผันผีไอ้พวกเนี้ยเราไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไป
อย่าไปรับนะไอ้เหี้ยขันจะรับมาทำไมล่ะ ไปข้างมานี่วิ่ง เฮ้ยกู
มันที่หัวมาแต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่แล้วมันเป็นแค่น้ำมันหอมระเหย
สักน้ำมันที่หัว สักน้ำมัน
น้ำมันที่หัว
ใส่น้ำมันที่หัว
คือของพวกนี้มันต้องให้เสื่อมบางทีมันเราไม่รู้หรอกทาง ครูมันมีครูบาอาจารย์หลายอย่างครูยักษ์ครูพระครูพ่อแก่ครูผีก็มี
อืม
วิชาบางวิชาเรียนไปกลายเป็นปอบก็มีถ้าถือของไม่ได้
อืม
บางทีอาจารย์บางคนก็นะ
ไม่เป็น
เลี้ยงไข้ก็มี ไม่เป็นหรอ
โอ้
เอามานี่เป็นอีกข้างหนึ่ง
แต่ของคนที่เป็นด้วยนะ
เดี๋ยวกูจะถามก่อนนุ่งมาจากไหนนะอีห่า
โอ้ยกูกินแต่ขนมปัง
อะไรนะ
กินแต่ขนมปั
ขนมปังมึงเป็นกุมารหรือไงสัตว์
ง กูเจ็บ
มึงมาจากตำหนักสำนักไหนมึงไอ้เหี้ยวาดิมึงมาจากจังหวัดไหน
กูหนักกว่าคนอื่นอ่ะ
มึงมาจากจังหวัดไหนล่ะ
ทำไมมึงทำกับกูกู
อ้าวไอ้เหี้ยก็มึงไม่ เรียกมึงเรียกกูเลยอีเวน มึงจะพากูสินยาด้วยไหมเหรอกูจะไปกับมึงนี่ไง แหมไอ้ห่า
โอ้โหเก่งดีนะ
แค้นแค้นแค้นเดี๋ยวก่อน
โอ้โหเก่งดีนะ
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะหนูนะ
เย้
โอ้ยเฮีย
อ่า
กูไม่ดมนะเหม็น
เหม็นโอ้ไอ้สัตว์ กูอาบน้ำแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาเหม็นเฮีย
เดี๋ยว
ว่าไง ออกมา
มันแค่น้ำมันหอมระเหยตั้งนานแล้วมึง
หอมระเหยเหี้ย
มันผีสิ
สติสตังค์อะไรเหี้ยเข้าไม่ครบเลย เหมือน
ขอ กูจะดูแลมันไง
อะไร
นี่ดูแลไม่ง่าย
ดูแลเหี้ยอะไรเหมือนขวัญเขาหายไปเนี่ยเดินเอาขาเลย พวกนี้ขวัญมาไม่ครบ
โอ้ย
อันแน
แน่
เอาแล้วมาจากไหนแล้ว
สัตว์เนี่ยบอกลงท้า
โอ้ยโอ้ย
จับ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 
ไม่กูเมื่อยให้กูนั่ง
กูไม่นั่งหรอกไอ้เหี้ยนั่ง เหมือนขวัญมาไม่ครบด้วย
จริงๆก็เจ็บตรงนั้นวะมันมาได้มันแข็งไอ้เหี้ย
เออ
อะไร ข้างนี้ไม่ใช่หลบ โดนมากี่ปีกี่เดือนแล้ว
เพิ่งจะเป็นไม่กี่เดือน
โอ้สบายไม่กี่เดือน
ที่เป็นเยอะๆแบบเนี้ย
ไหน
อ๋อ
แบบจะมีพูดไปเรื่อย นะ
ดีเอา
3 เดือน4 เดือนนี่แหละ
ออกไป ไปซะนะรู้ป่ะ ทางใครทางมันไอ้เหี้ย ออกไป ไปรู้
นี่มึงหยุดเถอะ เจ็บตีนอ่ะ ใครจิ้มตีนก็เจ็บตีนทั้งนั้นปะวะ
โอ้ยเหี้ยดูไปทิ่มคนอื่นให้ดู
รู้ทางสิ
กูทิ่มกูไม่เจ็บเลยโอ้ยจะถีบหน้ากูแล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้กูเห็นผู้หญิงสยองเลยท่าน กำลังชีวิตจะได้ดีจะแต่ง ไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วก็ไปนะ
ไป
ไปเลยอย่ามาอยู่กับเขารู้ป่ะเออ คืนชีวิตให้เขาไอ้เหี้ยไม่ใช่มาอยู่กับเขาวิหาย คนก็คือคนผีก็คือผี มึงมาอยู่กับเขาพ่อแม่เขาก็ทุกข์ไอ้เหี้ยชีวิตเขาก็จะดีอยู่แล้วมึงทำให้บรรลัยวิบัติไอ้ห่า เข้าใจป่ะ พวกมึงยังเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ยก็ยังมีกูอยู่ในโลกใบนี้ไง ไอ้ข้างนี้มาดิ ไม่แน่ ยังไงต้องมาเช็คอาการแล้วแต่นะแล้วแต่จะมาไม่มาผมไม่ว่านะมันต้องมาดูอาการ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปที่อื่นผมไม่ได้ว่าอะไรรู้ป่ะ ผมแค่
ต้องมาอีกกี่ครั้งอะคะ
ก็ไม่รู้เราจนกว่าจะหายอ่ะคุณไปโรงพยาบาลนะเขาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเขาไปกี่ครั้งหรือเขาป่วยแบบหนักๆเนี่ยยังเป็น
กูไม่ป่วย
โรคตรงโรคไตอะไรต่างๆเนี่ยเขานัดกี่ครั้งล่ะ
เป็นไตไม่เป็นโรคอะไร
ถูกไหมนี่ผมยกตัวอย่างเปรียบเปย
ใช่ใช่พ่อเขาไม่ค่อยว่างไงต้องหา
อืม
เวลามา
ก็
ทำงานอะไรเราอ่ะก็
โรงแรม
ออกก็แล้วแต่เราแหละเราจะมาวันไหนว่างก็มาผมไม่ได้ซีเรียสหรอกของพวกเนี้ย
ครับ
มันอยู่ใน
ไม่เป็นไรว่างก็มา
ว่างก็ค่อยมาผมไม่ได้บังคับว่ามึงต้องมาตลอดแรงต่าง เนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกของผมบางคนมาแม่งเป็นปีก็มี มานี่ข้างดูดิ
มันอยู่ข้างนั้นเลยอาจารย์ เนี่ยไหม
เย็น
ต้องมาด้วย มาตรงกันป่ะ
ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำแบบนี้อีกผมขอโทษนะครับ
กูให้เวลามึงออกแล้วกันนะ
ผมขอร้องอ้าวผมขอร้องแล้วใครจะเลี้ยงพี่บิ๊กผมกลับไปเลี้ยงพี่บิ๊กก็ได้
ไป
ผมขอครับอาจารย์
ไป
พี่มึงเป็นอย่างนี้มึงเนี่ยใช่เขามีบุญคุณกับผมมาก
หลอกเก่งที่ผ่านเลย
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะเขาก็ได้พูดอยู่ตลอดว่าในหัวเขา
โอ๊
มีอยู่สามสี่จิต
ย
อยู่ในนี้แล้วก็เขาก็จะคุยวนไปวนมาอยู่ในหัว แล้วก็ บอกว่าจิตเขาอะอยู่ที่นู่นที่ร้อยเอ็ด อยู่กับหมาอะไรเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
หลอกไม่ได้หรอก
แล้วก็
ขวัญเขามาไม่ครบอ่ะเหมือนกับเขาเอาขวัญเข้าไป
โอ๊ยกูเมื่อยแล้ว
เหมือนกับขวัญเขามีกี่จุดผมจำไม่ได้แล้วเขาเหมือนเขาอยู่มาเขามา
พี่มึงเลิกทำเถอะ
กูจิ้มไปเฉยๆอีห่าเดี๋ยวกูจิ้มตีนตัวเองนี่ไอ้สัตว์
ก็กูก็เมื่อยมึงบีบกูทุกด้านเลยอ่ะให้กูนั่งนิ่งๆดิอ่ะ
นั่นแหละ เฮ้ยนอนลง
โอ้ย
ไอ้มึงให้กูนั่งนิ่งๆกู
ดูขาดิตอนนี้
อย่านะ
เป็นคนปกติเหมือนพวกมึงนั่นแหละ
อย่ายิ้มให้บุญหมื่นเมียนะ
ไอ้สัส
แล้วร้องทำไมล่ะ ร้องทำไมล่ะไม่เจ็บ
ยี่ห้า โอ้ยอย่าเสียงมึงนี่ โอเคนะเดี๋ยวเอาบาตรน้ำมนต์กันวันนี้เอาพักแค่นี้ก่อนนะให้โอกาสเขาออกนะ
เฮ้ยจับให้ดีจับให้ดีเดี๋ยวถีบ
จับไว้เอาไปพาแต่มีประคองนู่นเลยพี่ช้างเอาคองออก
เดี๋ยวกระเด็น
โอ๊ยสัส
โอ้ยด่าเก่งด้วยผีตัวนี้ว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงนอน นอนเลย
กูว่ากูจะให้สักกะทาวุ วันวุฒทางเวสวันวุ วุฒ นี่ผมตีเบาๆนะดูก่อนนะ
ไม่ตายหรอก
ไอ้ผีเกเร
รู้ป่ะ
เฮ้ยมึงช่วยกูเหอะ
ไอ้ผีเกเร
มึ ง
เหมือนเคสยายส้มเลยว่ะ
เหมือนเลย
กูเป็นมึงจริงๆอะเฮ้ย
จะไปก็ไปรู้ป่ะ
ปล่อย
มึงรู้ป่ะกูว่าอุตส่าห์ให้โอกาสออกแล้วรู้ไหมมึงต้องออกเข้าใจป่ะ
ปล่อย เออกูออกแล้ว
มึงจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้มึงรับปากว่ามึงจะออกไหม รับปากไหมรับปาก
แล้วค่ะ
ฮะ แน่นะถ้ามาคราวหน้ามึงโดนหนักกว่านี้นะมึงจำไว้รู้ป่ะ
เออ เออเออ เออ
อันนี้แม่นะผมไม่ได้ใช้ไม้อะไรนะเดี๋ยวผมจะตีแม่ตีพ่อให้ดูแล้วกันว่ามันเจ็บขนาดไหนรู้ป่ะ
โอ้ไม่ตีแล้วพอ
นั่น
แน่นะมึงสงบเสงี่ยมรู้ป่ะ มึงไปแบบเงียบๆจับไว้
ขอร้อง เฮ้ยมึง
เนี่ยเห็นไหมเห็น
มึงจับไว้
กูไม่
ไหม
มึงไปแบบเงียบๆมึงไปแบบเงียบๆรู้ไหม
ไหว
ถ้ามึงไปมึงไปสงบ รู้ป่ะแล้วไปอาบน้ำมนต์แล้วก็
กูอ่านน้ำมนต์ได้นะให้มันมาเลี้ยงกู
อาบน้ำมนต์กินเข้าไปเข้าใจไหมแล้วมึงขับออกไปแบบทวารต่างๆกูให้โอกาสมึงครั้งแรกแล้ว ที่นี่มึงอย่าแสดงกิริยามารยาทอย่างนี้เข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
รู้ป่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วมึงอยู่เฉยๆอ่ะกูคอยดูดิไม่งั้นมึงจะโดนแบบนี้อีก เอา
อยู่เฉยๆ
ไป แล้วก็เดินออกไปแล้วครั้งหน้ามาดูอาการ
ไป แขนเนี่ยไหม ทำดีๆ
ก็มึงจับขากูอยู่
ทำดีๆ
อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย ไป
ไป เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันอีก
แค่นั้น
ดีขึ้นไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้วกินน้ำข้างบนแล้วมันขับออกมาทางปัสสาวะ
ไปทำดีๆ ลุกก่อนลุกก่อนลุกดีๆก่อนลุกดีๆทำดีๆกระโปรง
แล้วอุจจาระรู้ป่ะ
เดี๋ยว ขอนั่งไป
คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน
เมื่อเป็นตะคริว อืม เป็นตะคริวก็
ขอบคุณนะคะอาจารย์
จ้ายังไงพามาดูอาการนะ
รู้จะหลอกมาได้
ฮะ
ลุกดีๆ
ไป
ลุกดีๆ
รับการกระทำแต่
ไปลูกไปอาบน้ำไป
อืม
ทำดี
อธิษฐานดีๆขอให้หาย
ไม่หายลูกอธิษฐานไม่หาย
จ้าโชคดี
โชคดีขอให้หาย
สวัสดีค่ะ
ไปอาบน้ำมนต์แล้วจะได้ขับออกมาทางอุจจาระปัสสาวะ
ไปหมดเลย รอบหน้าเจอกัน